ครับพบกับผมช่อง NIC ทู Car by Q NIC นะครับ ก็อยู่กับผมเซลคิวนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเจ้าตัว Honda City หนึ่งจุดห้า วี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีความพิเศษ มีความหรูหรา มีความสวยงามไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
สำหรับเจ้า City ตัวนี้ครับ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนครับ อันนี้เราแพนกล้องให้ดูภายนอกก่อนนะครับ มันสวยขนาดไหนนะครับ ลองดู ผมเห็นผมยังชอบเลยครับผม เอ่อ ตัวประตูมีแบบ keyless immobilizer ด้วยครับ ล้อเป็นแบบโครเมียมมาจากโรงงานนะครับ ขอบ สิบห้า อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผม ส่วนช่องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับผม ยางอะไหล่มาครบเลยนะครับ ภายในเจ้าคันนี้กว้างขวางนะครับ นั่งสบาย นี่ครับดูเลย ตัวพวงมาลัยมีปุ่ม Smart Entry มาให้ด้วยนะครับ อันนี้หน้าปัดเรือนไมล์ครับผม วิทยุนะครับ แอร์แบบหมุนนะครับผม นี่คอนโซลหน้ารถนะครับ ส่วนเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที นะครับผม มีปุ่มเอ่อ Push Start นะครับ อันนี้เป็นห้องโดยสารครับ กว้างเลย นั่งสบายชัวร์ มาดูกันที่เครื่องยนต์เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า แรงม้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ City ที่ผมเพิ่งรีวิวจบไปสำหรับคันนี้นะครับ ทางศูนย์ของเราตั้งอยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เรามีฟรีเช็ค พี ดี ไอ ก่อนส่งมอบนะครับ แล้วก็ฟรีจัดฟรีโอนนะครับผม แล้วก็เรื่องรับประกันเครื่องยนต์บวกเกียร์จะเป็น หก เดือนถึง สองหมื่น โลนะครับผม อันใดอันหนึ่งถึงก่อนนะครับ แล้วก็เอ่อก่อนส่งส่งมอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโควิดไปให้รอบคันเลยครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อมาที่ผมได้เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างนี้ครับ ผมเซลคิวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับ กับเพจรถมือสองคุณภาพดี by Q N I C นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยกับช่อง NIC ทู Car by Q N I C นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ